รถ Ford คู่แฝดของเล็กวันนี้เป็นรถแบรนด์ Ford Ranger ค่ะ รุ่นย่อย XLT เหมือนกัน แล้วก็เรียกได้ว่าความหล่อความเท่เนี่ยสูสีกันมากๆเลย ขายราคาเดียวกันอีกด้วย วันนี้เล็กจะมาเทียบกันจุดต่อจุดว่าคันไหนกันแน่ที่จะเหมาะกับลูกค้ามากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานี พงษ์เจริญบริการค่ะสำหรับรถคู่แฝดสองคันที่เล็กจะนำมาให้ชมกันวันนี้นะคะ เขาเป็นรถ Ford Ranger ตัว XLT เหมือนกัน เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา หก สปีด และเป็นปี สองพันสิบสอง เช่นเดียวกัน จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยที่ตัวสีฝั่งนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ และฝั่งนี้จะเป็นสีฟ้าสดใส การตกแต่งเองก็ต่างกันเล็กน้อย เรียกได้ว่าดูดีกันคนละแบบเลยค่ะ แต่เขาขายราคาเดียวกันเพียงคันละ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ซึ่งคันไหนจะใช่กว่ามาดูพร้อมกันได้เลยค่ะ Ford Ranger รุ่นย่อย XLT ภายนอกเขาจะมีความแตกต่างจากตัว เอ็กซ์ แอล Plus เล็กน้อย ตรงที่บริเวณกระจังด้านหน้ามือเปิดประตูรอบคันเป็นแบบโครเมียมสวยงาม และ Ford สีน้ำเงินคันนี้เขาดูดุดันเพิ่มขึ้นมามากด้วยการตกแต่งแบบพิเศษของแต่งสไตล์ออฟโรดแบบเต็มระบบ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบเบาๆ เราก็มี Ford XLT สีฟ้าอีกคันมานำเสนอ สีนี้นะเวลาโดนแดดเขาเล่นแสงสวยมาก เรียกได้ว่าดูดีกันคนละแบบเลยค่ะ ด้านล่างรุ่นนี้เขามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วครบจบพร้อมใช้งานทั้งสองคันเลย สลับมาดูด้านข้างของรถฟอร์ดสีน้ำเงินกันค่ะ ของแต่งจะมีแน่นกว่า มีทั้งคิ้วโป่งล้อแต่งหมุดสีดำขนาดใหญ่ สติกเกอร์ลายคนศาสตร์เรนเจอร์สีขาวตัดแดง เป็นตัวสูงทั้งสองคันนะคะ เขาก็จะมีติดตั้งบันไดเสริมข้างมาให้แล้วขึ้นลงได้ง่ายสะดวกสบายค่ะไล่มาดูด้านข้างของรถฟอร์ดสีฟ้าการตกแต่งมีไม่เยอะมาแบบเรียบๆ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานที่รัดมาพร้อมกับยางเบอร์ สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ซึ่งล้อแม็กเดิมโรงงานแบบนี้นะ เขาขับขี่ได้ดีเยี่ยมแน่นอนค่ะด้านหลังของรถทั้งสองคันเขามีติดตั้งกันชนท้ายและ roll bar เหล็กสีดำให้แล้ว ในส่วนของ roll bar เหล็กด้านบนนะคะ หากลูกค้าไม่ชอบก็สามารถแจ้งไม่ใส่เปลี่ยนเป็นส่วนลดได้นั่นเองค่ะ มือเปิดท้ายเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันกับมือเปิดประตูรอบคัน ขนาดและความกว้างของตัวกระบะเองเก็บของได้เยอะกันแน่นอนค่ะ ด้านบนหลังคารถมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วสังเกตกันได้ง่ายเลยค่ะฟอร์ดสีน้ำเงินเขาไม่ได้ดูดีกันแค่ภายนอกนะคะ ภายในห้องโดยสารเองก็โดดเด่นไม่แพ้กัน อย่างที่ทุกคนได้สังเกตเห็นเลยเขาจะได้เป็นตัวเบาะที่เจ้าของเก่าหุ้มมาให้ใหม่ทั้งหมด หน้าหลังและบริเวณด้านข้างเล็กน้อย พวงมาลัยเป็นแบบ power และเรือนไมล์รุ่นนี้นะคะ ตรงกลางเขาจะมีจอ แอล อี ดี เล็กๆ แสดงรายละเอียดของเลขไมล์ซึ่งเลขไมล์คันนี้เขาวิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของฟอร์ดสีฟ้าภายในเดิมเบาะได้เบาะเดิมโรงงานทั้งหมด พวงมาลัยและหน้าปัดมีลักษณะที่คล้ายกันเลขไมล์คันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าๆค่ะ ดูกันต่อที่บริเวณตรงกลางคอนโซล มีจอแสดงวันเวลาและวันที่มาให้ เครื่องเล่นเดิมโรงงาน ระบบแอร์ manual มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด ออปชั่นแบบนี้นะ ใช้งานง่ายเข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ในส่วนของรถ Ford คู่แฝดทั้งสองคันนี้ขายราคาเดียวกัน เพียงคันละ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ในกรณีซื้อสดที่ร้านไม่มีบวกแวตและค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ราคาเองยังสามารถพูดคุยกันได้อีกลดให้ได้เยอะแน่นอนเลยสำหรับใครที่ต้องการสอบถามด่วนโทรด่วนเข้ามาได้ค่ะที่ สอง เบอร์ด้านหน้าจอนี้นะคะ หรือว่าใครที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับแอดมินของเราได้เลยค่ะ ลิงก์ไลน์เล็กแปะให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านใต้คลิปนี้ตรงคำอธิบายค่ะ กดลิงก์เพิ่มเพื่อนทักทายเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะหารถเอาไว้ใช้งานอยู่บอกเลยว่าแวะมาที่ร้านเราได้รถตรงโจทย์ตรงใจกลับบ้านกันแน่นอนค่ะ